กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Big Boy The Kop นะครับ วันนี้ผมขอนำทุกท่านมาวิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ที่หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะออกเดินทางไปเยือนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่สนามซิตี้กราวด์ก่อนอื่นนะครับผมขอรบกวนทุกท่านนะครับขอความกรุณาทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานซึ่งก็มีผมเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับก็เพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับบางท่านชมแล้วอาจจะลืมกดติดตามก็ขอความกรุณาทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณครับ เรามาเข้าเรื่องของเราในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ Nottingham Forest นะครับพบกับ Liverpool ในฤดูกาลนี้ทั้งคู่ก็ได้เจอเจอกันไปแล้วนะครับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วที่ผ่านมาที่บ้านของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับซึ่งผลก็ออกไปเป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับกดเอาชนะ Nottingham Forest ไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับโดยการยิงของดิโอโกโชตาดาวินนูนเยสแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์ช่วยกันทำคนละหนึ่งประตูนะครับ สถิติที่ทั้งคู่เคยพบกันนะครับพบกันทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะครับก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลก็เอาชนะไปได้ถึงสามนัดฟอเรสต์ชนะเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับนั่นก็คือฤดูกาลที่แล้วที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านซิตี้กราวด์นะครับเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนในครั้งนี้นะครับก็วนกลับมานะครับถึงทีที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไปเยือนซิตี้กราวด์บ้างอีกครั้งนะครับผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับเรามาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านนะครับ Nottingham Forest กันก่อนเลย ทีมของนูโน่เอสปิริโตซานโตนะครับในช่วงหลังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยนัดล่าสุดก็เปิดบ้านพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับในรายการ เอฟ เอ คัพ ส่วนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าสองประตูต่อสี่ทำให้สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับก็ล่อแหลมสุดๆเลยนะครับโดยแข่งขันไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัดครับมี ยี่สิบสี่ คะแนนรั้งอันดับ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนโดยมีแต้มมากกว่าทีมที่ตามหลังอย่างลูตันทาวน์อยู่เพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำการแข่งขันมากกว่าด้วยนะครับหนึ่งนัดด้วยกัน ผลงาน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการของ Nottingham Forest นะครับก็แพ้ไปถึงสามนัดนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับโดยในนัดนี้ Nottingham Forest ก็ยังจะไม่มีคริสวูดนะครับนูโน่ตาวาเลสโอลาไอนาอิบราฮิมซองกันเล่นะครับแล้วก็วิลลี่โบลลี่ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับคาดการ สิบเอ็ด ตัวจริงของ Nottingham Forest ในนัดนี้นะครับก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านแมตต์เทอร์เนอร์นะครับแบ็คขวาเนโก้วิลเลียมแบ็คซ้ายใช้แฮร์รี่ทอฟโฟโลนะครับเซนเตอร์ฮาฟนะครับจะใช้ทางด้านฟิลิเป้ยืนคู่กับทางด้านมูริโลนะครับ ตัวรับสองคนใช้ดานิโลกับทางไลอันเยสปักหลักคู่กันนะครับ ตัวรุกสามคนจะเป็นทางด้านแอนโทนีเยลังกานะครับมอร์แกนกิฟไว้แล้วก็ฮัสสันโอดอยนะครับหน้าเป้าวางทางด้านไตโวอาโวนิยี่นะครับลงล่าตะข่ายในนัดนี้เรามาดูทางฝั่งทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ เจอเกนคล็อปครับกุนซือของหงแดงลิเวอร์พูลก็ยังพาทีมทำผลงานได้แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับก็ส่งชุดผสมลูกกรอกคันนองนะครับเอาชนะทางด้านนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับจากการยิงประตูของเด็กดาวรุ่งทั้งคู่เลยนะครับนั่นก็คือลูอิสคูมาร์นะครับแล้วก็ทางเจเดนแดนนะครับเหมาคนเดียวสองประตูผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในรายการ เอฟ เอ คัพไปได้นะครับโดยจะเข้าไปเจอกับยอดทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะครับส่วนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะทางด้านลูตันทาวน์ไปอย่างสวยสดงดงามสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ก็เป็นผู้กองฝูงเอ้ย <laughs> นะก็เป็นจ่าฝูงนะครับ ด้วยการลงเล่นยี่สิบหกนัดมีหกสิบคะแนนนะครับนำทีมอันดับสองคือแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งคะแนน แล้วก็ผลงานห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยไปได้ห้านัดรวดเลยทีเดียวนะครับถือว่าผลงานกำลังเข้าฝักเข้าฝาสุดๆเลยถึงแม้จะมีนักเตะบาดเจ็บเยอะก็ตามนะครับ ในนัดนี้ทีมของเจอร์เกนคล็อปก็ยังจะไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับโจเอลมาติฟสเตฟานไบเชติสนะครับดิโอโกคันทัลล่าดิโอโกโชตาอลิซงเบเกอร์ครับเคอร์ติสโจนแล้วก็ไรอันกราฟเฟนแบกนะครับ เรียกได้ว่าหน้ากระดาษนี่แทบไม่พอกันเลยทีเดียวนะครับตัวเจ็บของลิเวอร์พูล พูดแล้วก็เฮ้อนะฮะเหนื่อยใจนะฮะ <laughs> คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในนัดนี้ของลิเวอร์พูลนะครับก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูครับก็จะเป็นทางด้านเควินเคเลเฮอร์นะครับลงเฝ้าเสาต่อนะครับแบ็คขวาคอร์เนอร์แบสลีย์นะครับแบ็คซ้ายแอนดี้โรเบิร์ตสัน เซนเตอร์คู่นะครับก็จะเป็นทางด้านเวอร์จิลฟันไดจะจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับกองกลางสามคนก็จะเป็นทางด้านวัตลุเอนโดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ฮาวิเอเลียสนะครับกองหน้าก็จะเป็นทางด้านโคดิกักโปนะครับลุยดีอาร์ตแล้วก็ดาวินนูนเยสล่าตะข่ายในนัดนี้นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับลิเวอร์พูลจะทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลา สี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ ในนัดนี้คาดว่าทางผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลก็จะเปิดเกมใส่เจ้าบ้านอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อคว้าชัยแล้วก็ฉีกหนีทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปก่อนนะครับ จะได้สร้างความกดดันให้กับทางแมนซิตี้บ้างนะครับ เพราะว่าแมนซิตี้นี่จะมีเกมใหญ่นะครับ จะทำศึกเมืองแมนเชสเตอร์กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนทางเจ้าบ้านนะครับ ก็คงจะใช้แผนตั้งรับ แล้วก็รอโต้กลับเร็วใส่ลิเวอร์พูล ซึ่งในนัดนี้นะครับผมก็คิดว่าทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะสามารถบุกมาเอาชนะเก็บนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ถึงถิ่นเลยนะครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไร คิดว่าใครจะคว้าชัยนะครับ ใครจะคว้าชัยไปครองก็ร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ร่วมพูดร่วมคุยกันได้ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากทุกท่านอีกสักครั้งนะครับ ก็ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ